สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Nurse Nice Stories นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ ก่อนแน่เลย
เราอยู่ที่
ตอนนี้ เราอยู่ที่ <coughs> ร้านอาหาร
ฮะ
เราอยู่ที่เอ่อ
ครัวลุงรงโพธาราม
ครัว รมนะคะ
ใช่ไหม
จะเรียกยากเหมือนกันนะเนี่ย
น้องไนท์เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ ที่ พ่อพ่อของเราอ่ะ
อะไรนะ
ที่เขา ตาย
อะไรวะ
แล้วเราก็มากินหมูกระทะ
โอ้ ฟังไม่รู้เรื่อง คนเยอะ คนเยอะนะคะ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ตอนนี้นะคะเรารออาหาร
รออาหาร
รอก่อนได้ลูก
โอเค รออาหารก่อนนะ
ตอนนี้นะคะเรากินเมื่อกี้นะคะเรารอหมูสะเต๊ะแล้วเราก็กินหมูสะเต๊ะหมดไปจานหนึ่งนะคะแล้วเราก็ลงมาเล่นชิงช้าเรานะคะ
ใช่เพราะอาหารยังไม่มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะ
ฉันไม่ยอมมา
คนเยอะไงลูก
เนี่ย
คนเยอะ
คุณแม่คะของพี่มันหมุนติ้วติ้วอ่ะ
อืม
เอาไงอ่ะ เฮ้ย เราต้อง
ระวังร่วงอ่ะ ชิงช้าเขาลื่น
พี่นนท์ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกางเกงพี่หรือว่าเป็นเพราะชิงช้า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันแบบมันลื่นอ่ะ
ชิงช้าเขาลื่น นายต้องนั่งดีๆนะ ระวังตกโอเคปะ
แกให้แรงแรงเลย
แข็งแรงไม่ได้เดี๋ยวชนเขา
ทำไม ดูดิของพี่นนท์
เนี่ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนกับของเขาเห็นปะ
แข่งพร้อมกันเลย
อืม
พร้อม หลังจากรอมาชั่วโมงกว่าๆอย่างที่เขาบอกจริงๆ ซูชิปลาเนื้ออ่อน ดูแต่คลิป ก็จะได้มาลองเองแล้วว่ายังไง
มีเด็กหิวแย่งข้าวเปล่าพ่อกินแล้ว
ยำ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 
หวาน
อืม
เค็ม
อ่ะ
เผ็ด ครบเครื่องครบเครื่อง ปลาสดอยู่นิ่ม เนื้ออ่อนจริงๆ
พ่อจับข้าวเอง
คนนั้นกินข้าวเปล่าเป็นยังไงบ้าง เออ น่าจะติดใจ
รอดูมันอย่างอื่น กินแป๊บนึง หลายอย่าง
<laughs> แล้วคนนี้ล่ะ
กินชมพู่ค่ะ
ชมพู่ รอ
อืมลองเจอยกลูก
นะคะเดี๋ยวน้องเนิร์ดจะลองชิมบ้างให้ชิมนิดนึงก่อน
อะไร
ปลา เผ็ด
เป็ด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  ก็คือน้ำ ปลาข้าวก็
บ้างคะน้องเนิร์ดหลังกินปลาเข้าไป
เป็ด
เผ็ด
เป็ดขึ้นจมูก
เห็นที่สมอง
จะตักข้าวเอง หกสิบสองเม็ด
มีอะไรบ้างวะ
ที่สองนะคะไก่คลุกฝุ่นนะ นี
น้อย่นอนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้พี่เนิร์ดลองชิม
อันนี้เหรอคะ
อ่าลองชิมดูสิ
พี่ขอใช้มือนะ
เออ
โอ้ยร้อนเหมือนกันนะ
ร้อนสิค่อยๆกินนะเป่าก่อน
ออกเลย
เป็นไงบ้าง
ไหนไหน
อร่อยค่ะ
อร่อยเป็นยังไงอร่อยยังไง
อร่อยแบบ
บอกได้แล้วบอกว่าอร่อยเป็นยังไง
อร่อยมา
อร่อยมากมีรสชาติยังไงไหม
ก อืม จืดนิด
จืดนิดจืดนิด
กรอบคืออะไรอ่ะ
จอ
พี่จ้อครับพี่จ้อ
เขาเรียกคิวไหนตกใจ
ไม่เป็นไร
ผมเขียนเองก็อ่านไม่ออก
เอาไปตัดต่อเอง
พี่จ้อเชิญครับ
กินไหม
อืม
อร่อยไหม
อืมข้าวแล้ว
อืม
อร่อยไหม
เหมือนไก่กระเทียม
พี่ติ้มครับพี่ติ้มไม่อยู่ใช่ไหมครับ
น่ากินเหมือนกันนะ
อ้าวกดผิด สามวันนี้ก็คือ
ถ่ายยังเลย
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อืม มานี่มานี่ให้เป็นกัดแบบนี้
พี่เนิร์ดชอบกินหนวดนะเลือกหนวดกิน เอาส้อมจิ้มเจลูก
สวัสดี สวัสดี
ได้ไหมเดี๋ยวหก
ยังไม่ได้
โอ้หนวดเบลเลอร์เลยอ่ะ
โอ้
อ่ะ
ฉันยังดิ้นอยู่ เหรอ
ไม่ให้แต่ว่าเส้น
เขาบอกว่า ฉันยังดิ้นอยู่
อ่ะพี่เนิร์ด พี่เนิร์ด
อ่ะ อืม
เป็นไง โอ้
อร่อยจริงเหรอ
เออนายชิมไหม นายกินอะไรได้
จริงจังอ่ะ
แล้วพี่มัน
หนวดมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
เหรอมันเป็นหนวดไงลูก
ไง
เป็นไง
แสดงว่า
ใช่ไม่เผ็ด
พ่อ พ่อมาตักปลาที่มันเผ็ดใช่ไหม
ไม่ใช่นี่
<laughs>
หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ
อ่า
เมนูที่ สี่
ใช่
ช้าแล้ว
สี่จานครบแล้วอ่าลองกินนี้
อืม
เนื้อก็แข็งอ่ะ
โอ้โหเสียงฟันหักแล้ว
อ่ะ
ทำไมร้อน
เป็นไร
แข็ง
แข็ง
เออกรอบ
เป็นไงบ้าง อ่าอร่อยเค็ม
เค็ม
<laughs> ก็มันทอดน้ำปลาไง
signature หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอยากกินมานานแล้ว
ทำกระดาษ แล้วในทำกระดาษที่เราทำกันไกลใช่ไหม แล้ววะแล้วสุดท้ายอ่ะได้ส่งไลน์ไปหาแม่ใช่ไหม
สมคำล่ำลือ
แม่บอกว่าแม่พี่หนูดื้อมาก ดื้อตรงไหน